สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้กลับมากับช่องของผมอีกแล้ว ในวันนี้เราจะมาสอนทำหมัดขาดำ V2 นี่ เป็นหมัดที่ค่อนข้างเท่ครับ เงื่อนไขในการทำก็คือต้องมีเงินทั้งหมด2,500,000แล้วก็ fragment อีก 2,500 นะครับ รวมถึงก็มีมาร์คขาดำ V1 400 นะครับ โอเค เพื่อการเสียเวลาเราไปเริ่มการทำเลยดีกว่าครับผมไป โอเค ให้เรามาที่เกาะปราสาทน้ำแข็งนะครับ และหลังจากนั้นให้เราขึ้นไปหาบอสเลย บอสนะครับ บอสน้ำแข็งตื่นนะครับ โอเค หลังจากนั้นให้เราเข้ามาในห้องบอสนะครับ แล้วก็เจอกับบอสเราก็ต้องฆ่าบอสเนาะ โอเค เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนฆ่าเสร็จแล้วแล้วกันครับ เหมือนจะไม่ drop นะครับผมขอโทษทีที่ตีแล้วมันไม่ยอม drop แต่ว่าผมจะขึ้นรูปไปท้ายคลิปเหมือนเดิมนะครับกุญแจมันจะชื่อว่า Library Key และมันมีโอกาส drop อีกกุญแจหนึ่งไว้สำหรับทำนี่ ดาบริงโงคุนะครับ เป็นดาบที่ค่อนข้างจะเท่เลยนะครับ เย่นี่อย่างเท่เลย โอเค หลังจากเราได้กุญแจมาแล้วให้เราเอาตรงนี้นะครับ หามาทางซ้าย ก่อนหน้านี้จะมีประตูเป็นสีไม้นะครับ สีน้ำตาลนะครับ หลังจากนั้นให้เราเอากุญแจมาเปิดนะครับ เราจะเจอกับคนนี้เลย เป็นเอลฟ์นะครับ ให้เราเอาเงินที่ผมบอก แล้วก็ fragment ที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับ มาซื้อกับคนนี้เลย หลังจากนั้นเราก็จะได้หมัดขาดำสุดเท่มาแล้วนะครับ นี่ โอเค ต่อไปจะเป็นการรีวิว skill กันนะครับผม skill ที่หนึ่งนะครับ จะเป็นการพุ่งไปเตะหน้านะครับ นี่ เดี๋ยวให้ดูอีกรอบนะครับผม เพื่อสำหรับคนดูที่ลุกไปทำอะไรแล้วลืมกด stop นะครับ นี่ โอเคครับ ต่อไป skill สองครับงั้นจะเป็นการเตะอากาศไปใส่หน้าศัตรูนะครับ เดี๋ยวให้ดูอีกรอบนะครับเผื่อทุกคนมองไม่ทัน รอแป๊บหนึ่งนะครับย่านี่นะครับเตะ โอเค เดี๋ยวฆ่าก่อน โอ้ โอเค เดี๋ยวผมจะให้ดูตีปกตินะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ประมาณนี้นะครับ ตีปกติจะเป็นสี่รอบ เตะหน้าสอง เตะหลังสองนะครับ โอเค ต่อไปจะเป็น skill สามนะครับ จะเป็นการควงตัวและเตะลงพื้นนะครับ โอเค เดี๋ยวให้ดูอีกรอบนะครับผม รอสักแป๊บหนึ่งอ๋ออ้าวอ้าวแป๊บนึงนะครับ bug bug ผม bug คนนี้แทนกันแล้วกัน นี่ครับ เตะลงพื้นนี้ กดค้างเพื่อให้มันเตะนานขึ้นนะครับ ต่อไป skill V นะครับ โอ การเรียกไฟ นี่ก่อนหน้านี้จะเป็นการควงตัวก่อน แต่อันนี้มันตัดแอนิเมชันออกไปมั้งครับ skill แรกนะครับ พุ่งเตะจะคล้ายๆเดิมครับ แต่มีเอฟเฟกต์ไฟมาเพิ่ม skill สองจะมีแบบอะไรครับ burning ตรงพื้นให้ด้วยสำหรับ ทำ damage ต่อเนื่อง skill C นี่ครับ นี่จะเป็นพายุเพลิงแล้วก็เตะครั้งสุดท้ายครับ นี่เป็นหมัดที่ค่อนข้างจะเท่นะครับ แถมค่อนข้างจะมีประโยชน์สำหรับในการทำหมัด God Human นะครับ คือหมัดที่ต้องมีหมัดทุกหมัดในเกมเป็นหมัดแวมไพร์นะครับ โอเคสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้แหละครับ สวัสดีครับผม บ๊ายบายนะครับ กดไลค์ให้ด้วยนะ